สวัสดีครับ เพื่อนๆรายการ จิบกาแฟคุยดาบ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับเอสุโขทัยวันนี้มี คำว่าสุโขทัยนำหน้านะครับแล้วก่อนเรียกสั้นๆว่าเอโขทัยเนาะไม่มีใครเรียกเพราะว่าไม่รู้ภาษานะครับก็จะเรียกกันซะส่วนมากเอโขทัยก็เอโขทัยก็เอโขทัยนะครับเพื่อความจำง่าย ใครที่เพิ่งหลงเข้ามาก็ทักทายสวัสดีกันได้นะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกัน ก็จะเป็นรายการบ้านๆเนาะดูการแต่งตัวไม่มี จัดฉากเลยนะครับ ก็จะเอาดาบมารับชมกันมานั่งพูดคุยกันสดๆเสียงข้างๆอาจจะดังนิดนึงนะครับบ้านติดโรงเรียนมัธยมประจำ อำเภอ วันนี้มีแข่งฟุตซอลนะครับก็เลยเสียงค่อนข้างดังแล้วก็ตื่นสายด้วยเลยต้องเปลี่ยนมุมข้างหลังทุกทีจะทำข้างหลังนะครับมัน แดดออกร้อนมากทำไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยมานั่งอยู่ใน หน้าบ้าน ก็อย่างที่บอกว่าอาทิตย์ที่แล้วมีไป ถ่ายทำ ดาบนะครับถ่ายดาบลงหนังสือที่จะประกอบงานวันที่12ตุลานะครับ เป็นงานค่อนข้างใหญ่นะครับก็มีประชาสัมพันธ์ไปแล้วในเพจ Facebook ผมก็มีเพจ Facebook นะชื่อเพจเพื่อนรักดาบนะครับ ตามหน้าปกเลยก็ลองดูว่าเข้ามาแล้วมีรายละเอียดงานยังไงนะครับก็มีหลายๆท่านประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับ เป็นงานที่ค่อนข้าง รวบรวมศาสตราวุธโบราณใน ภูมิภาคนี้แล้วกันเนาะเราใช้ชื่องานว่าอุษาคเนย์ก็หมายถึงว่า ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็จะมีดาบโบราณ หลายๆสกุลช่างแบบที่ไม่เคยเห็นหรือไม่มีในพิพิธภัณฑ์ก็มีนะครับมาให้เราชมกัน ทั้งเหนือ กลางใต้อีสานล้านช้างเวียดนามพม่านะครับมีมาครบหมด ก็มารับชมได้ในงานนะครับแล้วก็ในงานก็ สนใจเล่มไหนก็ลองสอบถามได้ครับก็มีทั้ง ที่เขาเอามาจัดแสดงแล้วก็เอามาแบ่งปันหรือมาขายนั่นแหละครับ ก็เตรียมปัจจัยไปนะครับ ถูกใจเล่มไหนจะได้ สะสมกันได้นะครับเพราะดาบทุกวันนี้มันเริ่มหายากละ ก็สืบเนื่องมาจาก เอาดาบไปถ่ายเนาะก็ เลยมีดาบ น่าสนใจเล่มหนึ่งนะครับเอามาให้ชม ถ้าคนในวงการนี่ก็น่าจะเห็นผ่านหูผ่านตาไปแล้วในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็ ผมฝากนะใครมี ดาบ เก่าดาบโบราณจะซื้อขายแลกเปลี่ยนยังไงก็ทักมาที่เอโขทัยได้นะครับเบอร์โทร 0894998487 นะครับ หรือติดต่อมาทางเพจ Facebook ก็ได้เป็นเพจเพื่อนรักดาบตามหน้าปกนะครับ ก็ให้ราคายุติธรรมนะครับผม แล้วก็ไม่ซื้อไม่ขายก็ทักทายมาพูดคุยกันสอบถามข้อมูลได้ว่าดาบเป็น ของสกุลช่างไหนมันเก่าไหมครับหรือว่าควรจะสะสมไหมอะไรนี้ก็ทักทายได้นะครับไม่ว่ากันไม่มีคิดค่า ไม่มีคิดค่าครูนะครับ <laughs> วันนี้นี่เห็นด้ามเล่มนี้เลยมาคุยเรื่องดาบเนาะ นี่ ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่น่าสนใจมากนะครับ อันนี้เป็นดาบของ ต่อเรือนนเรศนะครับต่อเรือนนเรศนี่ก็เป็น ชื่อเท่มากนะครับ แล้วก็คนก็เท่ตามชื่อด้วยเป็นนักดาบของเรือนนเรศนะครับแล้วก็เป็นนักสะสมชั้นนำ คนหนึ่งในวงการ อันนี้คือผมเอาไปถ่ายรูปให้นะ ลงหนังสือก็เลยเอามาให้ชมนะครับ มีเวลาทำ EP แล้วก็เลยให้รับชมเล่มนี้เป็นถ้าคนมอง เผินๆในวงการนะครับพอดีมันยาวก็เลยเห็นอยู่เนาะ ก็จัดอยู่ในดาบสกุลช่าง ไม่ใช่สกุลช่าง จัดอยู่ในดาบกลุ่มดาบหลุบเงินนะครับ หลุบเงินเกี้ยงเนาะเป็นดาบหลุบเกี้ยงแล้วกันที่เขาเรียกกันสั้นๆ แต่มันก็มีพิเศษมาอีกเรื่องนี้คือมันไม่เกี้ยงทั้งหมด <coughs> คือเราแยกเป็นประเภทหลักๆอยู่ประมาณ2ประเภทครับก็คือหลุบเกี้ยงกับดาบดุลเงินเนาะ ส่วนจะแยกยังไงอีกก็ตามแต่บางทีก็ขึ้นอยู่กับช่างที่เรียกหรือบางทีก็ขึ้นอยู่กับนักสะสมนะครับมันไม่มีอะไรตายตัวแค่สื่อสารให้เข้าใจตรงกันอย่าไปทะเลาะกันนะครับ ก็เรื่องนี้ จะไม่พูดถึงสกุลช่างแล้วกันเพราะว่าไม่อยากจะฟันธงไปเพราะบางทีเรา วิเคราะห์ไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เจ้าของ เขาเข้าใจว่าเป็นดาบสกุลช่างหนึ่งมันไม่มีใครผิดใครถูกนะครับมันเป็นคุยกันเรื่องหลักฐานแล้วก็เรื่องเชิงช่าง แต่ถ้าเราฟันธงไม่ได้ก็ยังไม่อยากจะพูดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพูดไปเนี่ยมันกลายเป็นว่า จะเอาไปอ้างอิงเนาะ ก็จัดอยู่ว่าเรียกว่าดาบหลุบเกี้ยงแล้วกันเล่มนี้นะครับ เอาประวัติก่อนเล่มนี้ประวัติน่าสนใจนะครับ เอาประวัติตามที่คนขายเขาให้รายละเอียดมานะเท็จจริงยังไงไม่รู้ไม่ได้เป็นการแต่งนิทานนะครับ ดาบเล่มนี้พบเจอที่เมืองชาละวันพิจิตรครับ อยู่ในพิจิตรมา ค่อนข้าง หลายชั่วอายุคน ตามการสืบประวัติเนี่ย เขาบอกเป็นดาบเจ้านายคนสำคัญในเมืองพิจิตรใช้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ทีเนี้ย ต่อเรือนนเรศก็ได้เล่มนี้มาเนาะก็เขาก็มีวิธีของเขาว่า เขาแบ่งปันมายังไงอันนี้เราไม่พูดแล้วกันทางวิธีทางราคาก็เข้าใจว่าดาบเนี่ยเป็นดาบเจ้านายชั้นสูงในเมืองพิจิตรนะครับ แล้วลักษณะดาบเนี่ย ถ้าเราดูประกอบกับ ข้อมูลเบื้องต้นหรือหลักฐานชั้นต้นเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้เลยนะครับเป็นไปได้แน่นอนเพราะว่าดาบแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่ดาบที่จะเป็นทหาร ชั้น เขาเรียกอะไรทหารระดับล่างแล้วกันทหารที่ไม่ใช่ เป็นระดับ หัวหน้าแล้วกันเนาะหรือว่าเป็นระดับเจ้านายอะไรเงี้ย ไม่อาจถือครองได้อันนี้ตั้งระดับ เจ้านายชั้นสูงนะครับถึงจะถือครองดาบประเภทนี้ได้นะครับเพราะว่าเป็นดาบมันเป็นดาบยศนะครับ หรือดาบชั้นเจ้านายแล้วกันนะเรียกได้เหมือนกันหมดนะครับ มันก็เป็น หลักฐานเนาะที่ประกอบอ้างอิงกันได้ว่าเนี่ยลักษณะตัวดาบเองกับข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กันนะครับ โอเคมาดู ดาบดีกว่าไป7 นาทีดาบเล่มนี้นี่ค่อนข้างโดดเด่นก็คือว่าเนี่ย ด้ามนะครับเนี่ย ด้ามเขางานอย่างเงี้ยเพิ่งเคยเห็น เล่มแรกนี่มีรอยฟันด้วยไม่รู้ว่าคนที่ใช้เจ้านายนิ้วขาดไปหรือเปล่านะจับอย่างนี้เนี่ย ฟันป้าบนี่นิ้วหายเลยเหลือรอยฟันเลยนะครับเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ดึงออกมาอย่างนี้นะถ้าไม่เอาคอดาบรับแต่ถ้ากำอยู่อย่างนี้ก็ป้าบเป็นอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> นี่มีรอยฟันด้วยนะเล่มนี้ใช้จริงรอยประธานเนี่ย พิเศษก็คือมันเป็นเนี่ย มันดุนคอบัวเหมือนภาคกลางนะครับ นี่เป็นคอบัวสองชั้นนะเหมือนดาบหลวงภาคกลางแล้วก็เขาทำมาอย่างนี้เลยนะไม่ใช่มาดุนที่หลังนะครับเนี่ยอันนี้ของเดิมเลยก็คือว่า เป็นงานดุนแต่เป็นดุนเบาดุนเบาก็คือดุนที่มิติต่ำนะครับ ก็เป็นงาน เชิงช่างคล้ายๆทางภาคกลางแต่ตัวด้ามมันทั้งหมดเนี่ยเป็นลักษณะของงาน ถ้าดูก็คือเป็นหลุบเกี้ยงของภาคเหนือนะครับ หลุบเกี้ยงนี่ไม่ใช่มีภาคเหนืออย่างเดียวนะมีทางเชิงทางช่างลาวด้วยนะครับทางล้านช้างด้วยนะครับ คือล้านช้างก็จะสัมพันธ์กับทาง พิษณุโลกอุตรดิตถ์อย่างนี้เพราะว่าของเขาใกล้นะครับใกล้กับพิษณุโลกอุตรดิตถ์เนี่ย ใกล้กับทางล้านช้างมากกว่าทางกรุงเทพนะครับ หรือบ้านผมเองเนี่ยสุโขทัยเนี่ยไปเวียงจันทร์แค่ประมาณ400โลเองแต่ไปกรุงเทพเกือบ500โลเพราะฉะนั้นน่ะสมัยก่อนการเดินทางหรือการติดต่อกันเนี่ย โซนภาคเหนือ หัวเมืองเหนือแล้วกันเนาะก็คือพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงประมาณเนี้ยนครสวรรค์เนี่ยหัวเมืองเหนือเนี่ยก็จะใกล้ชิดกับ ทางลาวทางพม่าเหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ว่าปกติตรงนี้มันจะเป็นเกลี้ยงนะเขาไม่ได้ทำลายแล้วก็ ท้ายอันนี้ท้ายเคยเห็นเนาะท้ายก็เป็นบัวเม็ดมะยมอันนี้น่าจะเคยเห็นในดาบน่านนะครับในดาบน่านยังมีอยู่นะครับ เส้นเงินก็เป็นการรัดเงินแบบ โซนที่พวกเจอแถวเนาะอุตรดิตถ์เนาะ ข้อกลางก็ แบบล้านนานะครับ มาดูความมิติดาบ ด้ามยาว15 นิ้วนะครับ ฝักก็เป็นหลุกเกี้ยงนะ ให้ชม นี่ทรงใบ นี่ จะค่อนข้างเนาะมีน้ำหนักนะใบดาบมีน้ำหนักก็ ไปทาง ส่วนตัวมองไปทาง ใบดาบทรงอย่างเงี้ยครับก็คือมันใกล้เคียงนะแถวโซน หัวเมืองเหนือกับ หัวเมืองเหนือหรือพิษโลกสุโขทัยอะไรเนี่ย ทรงดาบมันคล้ายๆล้านช้างนะครับ เนี่ยถ้าดูทรงใบก็คือเป็นดาบล้านช้างหรือ ดาบลาวเลยนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นดาบลาวนะหมายถึงว่าทรงใบเขาเหมือนกันนะครับ เพราะบางทีบางอย่างมันไม่ได้มีอยู่ในตำราหรือไม่ได้มีอยู่ในการ ค้นหาสืบค้นเนี่ยมันก็ระบุยากนะครับก็ยังไม่ได้ฟันธงเป็นดาบไหนเนาะ ก็เรียกดาบเป็นเล่มนี้เป็นดาบ เจ้านายเมืองพิจิตรแล้วกันเนาะ RMP ครับ ใบดาบค่อนข้างยาวนะใบดาบยาว24 นิ้วครึ่งนะครับถือเป็นดาบที่เหมาะที่สวยนะผมก็ชอบดาบประมาณนี้ครับ22 23 24ประมาณนี้เนาะครับ ไม่ได้ว่าต้องยาวแบบสุดๆอะไรเงี้ยครับทุกที่ดาบมันตอบไม่ได้นะครับมัน อยู่ที่ความสวยความลงตัวสมส่วนเนาะ เนี่ยก็อันนี้ก็สวยนะ สวยมากนะครับ เนี่ยใบดาบค่อนข้างดีเลยครับมีรอยนี่รอยทบเลย อันนี้เขาขัดมาแล้วเนาะใบดาบก็ถือว่ารักษาได้ดีไม่มีรอยช้ำเลยนะครับเนี่ยอย่างที่บอกมันลาวก็คือสันดาบนะ สันดาบมันไม่ได้ไล่บางนะครับ มันหนา ถ้าทางดาบเมืองเขาจะรีดบางค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็น้ำหนักมันเยอะ ดาบเมืองจะค่อนข้างไปทาง ผิวไหวนะปาดเฉือนมันจะเบากว่านี้อันนี้ก็ค่อนข้างหนักนะครับ สมดุลงามหงายอยู่แล้วนะครับด้ามยาวๆอย่างนี้ ก็ถือเป็นดาบที่น่ารับชมเนาะอันนี้ก็เป็นพรีวิวคร่าวๆนะครับไปรับชมตัวจริงได้ ในงาน ชุมนุมศาสตราอุตสาคเนนะครับรศ243นะครับ ที่ร้านอาหารลุงหน่วยนะครับก็ไปในงานก็พบกับผมได้เอสุโขทัยนะครับอยู่ในงานนั่นแหละมาทักทายได้ครับบางทีอาจจะจำเพื่อนๆไม่ได้ก็มาทักทายกันนิดนึงพอดีงานมันน่าจะยุ่งมากนะครับเพราะว่ามีสตาฟไม่กี่คนที่เป็นคนจัดงานเนาะ ก็ ดู จนจะจบแล้วนะครับลืมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์มีปุ่มอะไรก็กดให้หมดนะครับผู้ชมน้อยมากอยากให้เป็นกำลังใจเนาะ จะได้เอาดาบดีๆหรือว่าเอาศาสตราวุธโบราณดีๆมาให้รับชมนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็มีอะไรก็ทักทายพูดคุยขึ้นมานะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับศาสตราวุธโบราณนะครับทุกชนิดนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็จบไปด้วย ดาบ เจ้านายเมืองพิจิตรหลุบเงินเกี้ยงนะครับ หลุบเงินเกี้ยงที่ไม่เกี้ยงเนาะ สวัสดีครับพบตัวจริงในงานสวัสดีครับผม